ห้าสี่สาม สั่งเองเลยครับ
อ่ะนี่ฮะ พูดถึงความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะเป็นอย่างไรบ้าง
ความสนุกของหนังเรื่องนี้เนี่ย วันนี้เราได้ ได้ทำมันเสร็จแล้ว แล้วก็มีครบทุกรสเลยครับ มีทั้งรักโศกตลกบู๊เอ
อืม
อ มีไซไฟด้วยเนาะ มีหลายสิ่งที่แบบไม่ได้อยู่ในตัวอย่างแล้วก็คาดไม่ถึงว่ามันจะมี เออ มันจะสนุกตรงนี้แหละว่าคุณจะได้ไปเจออะไร
อย่างงานไซไฟพูดถึงเราก็ไม่ค่อยได้ดู ในในในใช่ก็ไม่ได้เท่าไหร่
ในในภาพยนตร์ไทยอาจจะยังไม่ค่อยได้ดูอันนี้อาจเป็นเรื่องแรกๆที่แต่มันไม่ใช่ไซไฟแบบรถบินมีแบบมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันไซไฟที่แบบอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดอ่ะทุกวันนี้เราอยู่กับอยู่กับไอ้ของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆในมืออะไรเงี้ยเราคุ้นชินกับการมี เอ ไอ มีนั่นมีนู่นแล้วเนาะมันอยู่ในยุคที่แบบเราคุ้นเคยแต่มัน บทบาทของ อะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยมาอยู่ในบริบทของหนังไทยเท่าไหร่ ครับก็เป็น step อีก step หนึ่งที่อยากจะให้ไปดูกัน
คุณไม่เลือกแต่ละคนมาถ่ายทอด ความรักในรูปแบบนี้นะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะนักแสดงของเรา
นักแสดงของเราเก่งกันทุกคนครับผมแล้วก็เอ่อไม่ไม่ห่วงเลยคือพี่เหมือนเหมือนเป็นผู้จัดการทีมเหมือนเป็นโค้ชแล้วก็ส่งนักกีฬาแต่ละคนแบบเล่นรับส่งกันดีมีจังหวะจากโคนดียิงเข้าทุกเข้าทุกมุกเข้าทุกเป้าพูดไปแล้วมันแป๊กขึ้นมานี่สวย <laughs> แป๊กโทษคนนี้เลยนะครับไม่มีแป๊กคนนี้ยิงเข้าทุกดอก่
ใช
ผมค่อนข้างโชคดี
เออ
ทำไมครับ
ได้ร่วมกับผู้กำกับที่มากฝีมือ
นี่
ไม่แน่จริงเขาไม่ปล่อย
แม่
พี่เดี่ยวเหมือนมาแบบว่ารวมพลคนที่เคยทำงานร่วมๆกันมาเลยสำหรับเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
ยังไงบ้างคะพี่
ก็เออจริงๆอย่างพี่แอนนากับพิษเนี่ยร่วมงานกันมา
ห้าร้อยกว่าเรื่องแล้ว
หลายห้าร้อยกว่าเรื่อง จะเป็นพ่อผมอยู่แล้วครับตอนนี้ <laughs> แล้วก็เออ เกรซเกรซเคยร่วมงานกันมาประมาณนึง
ครับ
ของพลอยเกือบเกือบได้ร่วมงานกันหลายครั้งเนาะเฉียดเฉียดกันไปกันมาแล้วก็ได้โอกาสนี้พอดีแต่มีนที่ร่วมงานกันทางอ้อมก็คือทางค่ายเขาเราทำงานกับน้องๆที่ที่ที่อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็แต่เห็นหน้าค่าตากันมาประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามี ทุกคนมีของทุกคนมีมีอะไรที่เราอยากจะเอามารวมกันเพื่อให้ได้ได้รสชาติใหม่ๆอ่ะลืมไม่ได้เลยคือพี่ตงพี่ตงก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าช่วยเชื่อม
โอ้
เชื่อมความสัมพันธ์เชื่อมผู้คนเข้าด้วยกันบรรยากาศของกองหรือให้คำแนะนำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เออ
ต้องถามพี่เดี่ยวก่อนเลยทำไมแบบว่าเอาน้องพิกมาเล่นเป็นพ่อคะยังไงเอ่ยตรงนี้
ทำไมน้องพีทถึงเล่นเป็นพ่อใช่ไหมผมมองว่าในในยุคนี้แบบคือมุมมอง แอล จี บี ที ในภาพยนตร์ น่าจะเห็นมุมอะไรใหม่ๆบ้างเพราะว่าเออเราเราก็มีเพื่อนฝูงมีรุ่นพี่รุ่นน้องหลายคนที่ที่ก็มีครอบครัว แบบนี้แล้วก็มีมีการ adopt เด็กอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันไม่ใช่เรื่อง
นี่คลอดเอง
นี่คลอดเองเหรอลงยังไงเนี่ย
ใช่
ผ่านในธรรมชาติ
<laughs>
เออ
รูดออกมาจากขี้ไคล
<chuckles>
<laughs> เป็นปาฏิหาริย์อ่าก็ก็อยากให้มีภาพแบบนี้ในในในหนัง
เออ
เนาะเป็นอีก step หนึ่งของ แอล จี บี ที ไทยเหมือนกันครับ
แล้วอย่างน้องพีทล่ะคะอ่า
กับน้อง
ครับ
พอมารับบทเป็นคุณพ่อเนาะยังไงบ้างเอ่ย
ก็ดีใจครับ ดีใจที่ได้ ที่ได้รับบทนี้ คือจริง ๆ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเรามี เรามีลูกด้วย <chuckles> ใช่ลูกโตแล้วด้วย
ลูกโตขนาดนี้แล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
หน้าพ่อก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับลูก
ก็รู้สึก <chuckles> คือจริง ๆ ก็รู้สึกว่า
หน้าอ่อนพอกัน
อย่าง อย่างตอนรักแห่งสยาม อะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้แบบเป็นตัวละครที่ได้ speak แทนใครหลาย ๆ คน อะไรอย่างเงี้ย ก็เชื่อว่าในเรื่อง MONDO เนี้ย ตัวละครของเฮียไดที่พีทรับบทเนี่ย ก็จะเป็น จะ จะ speak แทนใครหลาย ๆ คนอีกเหมือนกันครับผม
กับการร่วมงานกับพี่มะเดี่ยวอีกครั้งค่ะพี่เป็นยังไงบ้างคะเหมือนเดิม
อีกหลายครั้ง
ก็เหมือนเดิมสนุก
อีกครั้งอีกครั้ง
อันนี้
ชอบมีอะไรแปลกๆให้เล่น
ใช่ ชอบ เขา เขาชอบคิดอะไรแบบว่า ครีเอต อะไรสนุก ๆ ให้เล่น อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบว่าโอเค พอรับเรื่องนี้ปุ๊บ ก็คือสิ่งที่ตั้งใจก็คือ โอเค ฉันจะต้องเป็น meme ให้ได้ <chuckles> มาเป็น
มันต้องมีเนาะ
meme
ไม่เป๊ะไม่ปล่อย
ใช่ ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ต้องเป๊ะเวอร์มาก
แล้วอย่างของตัวน้องน้องพลอยอะค่ะก็คือจริงๆแล้วคือ
กับมี
character แทบจะไม่ต่างจาก
คล้ายๆเออเหมือนตัวจริง
ตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็คือสิ่งที่ยากในเรื่องนี้ค่ะ คือมันมีความใกล้เคียงกับชีวิตจริง แต่ว่าเราก็ต้องทำการบ้าน แล้วก็ทำให้มันเข้าใจตัวละครของตัวยี่หวา ใช่
จริงๆแล้วประกบพระเอกสองหรือสามคนค่ะ
สองคนนี้เลย
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเจอกันเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เจอกันเรื่องแรกค่ะ ก็ดีใจที่ได้ร่วมงาน รู้สึกว่าเราแบบเป็นทีมเวิร์คค่ะ เหมือนทุกคนแบบตั้งใจทำการบ้านมา แล้วก็แบบมา เราจะมาลุยไปด้วยกัน ใช่ค่ะ
กับมีนะคะสำหรับเรื่องนี้
ครับอะอะไรนะโทษที
สำหรับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
เรื่องนี้ก็สนุกครับเหมือนอย่างอย่างที่พลอยบอกว่าทุกคนก็ทำการบ้านอยู่กับบทของตัวเองมาแล้วก็มาสนุกกันที่หน้ากองมันก็เลยมีแบบไอเดียอะไรใหม่ๆมีความสนุกมีการแบบทดลองทำอะไรใหม่ๆกันในหน้าเซตหลายๆอย่างครับทำให้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกแล้วก็ภูมิใจกับมันมากๆครับผม
อย่างที่พี่มะเดี่ยวบอกเราอ้อมๆกันมาพอมาได้ร่วมงานกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใครนะฮะอะไรนะฮะ
อ้อมๆกันมาพอมาเจอกันไง
เราไม่เคยได้ทำงานด้วยกันอ้อมๆกันมาตลอดวันนี้ได้มาเจอกันตรงๆก็
อ๋อ ก็มีตั้งใจมาก
เออ
ตั้งใจมากบทที่ให้ไปทุกครั้งที่ปรากฏตัวก็จะพูดยาวๆๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เหงื่อแตก <laughs> แต่แต่มีนทำได้ดีฮะเขาเขาก็เขาก็
ขอบคุณครับ
handle บทที่เขาได้มาเขาตั้งใจแบบแบบตั้งแต่เริ่มคุยเรื่องสร้างตัวละครเรื่องอะไรด้วยกันแล้ว
ใช่ ครับ ผมว่าส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าพี่มะเป็นคนที่เห็นตัวละครชัดเจนมากแล้วก็เห็น direction ของเรื่องชัดเจนมากทำให้เราคุยงานกันสนุกแล้วก็พยายามจะต่อยอดความคิดพี่มะให้มันออกมาได้ตรงใจเขาแล้วก็ตรงใจเราให้มากที่สุดนะฮะสนุกมากครับ
ดุไหมคะพี่มะเดี่ยวดุไหมคะ
อะไรนะครับ
ดุไหม
ดุไหมคะ
ไม่ดุ
ไม่ดุครับไม่ไม่ดุกับผมแล้วกันกับคนอื่นผมไม่รู้นะกับผมไม่ดุ
เรา เราร่วมกันมาห้าร้อยกว่าเรื่องแล้ว
อ่า
แค่แค่มองหน้าก็รู้ใจว่าเขาต้องการอะไร
วิ่งอีกสักที
ฟังดูดีไหม
ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
เรื่องนี้สนุกดีครับ รู้สึกว่า ได้เล่นกับเอ่อทั้งพี่แอนนา พี่ตุ้งเหน่ง พี่พีชอะไรเงี้ยครับในครอบครัวคนจีนแล้วก็น้องจีจี้ด้วยครับ ก็รู้สึกว่าสนุกสนานแล้วก็เหมือนได้เจออะไรใหม่ๆ เวลาเล่นตลอดอะไรเงี้ยครับ
เรื่องนี้มันจะแตกต่างจากที่เคยเล่นภาพยนตร์มายังไงบ้าง
เอ่อเรื่องนี้แตกต่างน่าจะเพราะในเป็นในเรื่องที่มีครอบครัวและมีองค์ประกอบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยครับปกติเรื่องอื่นๆก็จะไม่ได้เอ่อพบเจอใครเยอะแยะเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องนี้ต้องทนกั้นขำด้วยต้องทนแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยได้พูดอะไรเท่าไหร่เพราะจะโดนคนในบ้านคอยด่าคอยสอนตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วต้องเป็นคนที่คอยรับฟังตลอดอะไรเงี้ยสนุกดีครับ
แล้วเบสล่ะคะ
เบส คุณเล่นเป็นอะไรเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะ
ตัวละครลับเหรอเมื่อกี้
ตัวละครลับ
ก็เป็นตัวละครที่
เป็นตัวร้อน
จะเรียกว่าลับไหมอ่ะก็ ผมว่ามีผลกับกับ มีนแล้วก็พลอยในเรื่องแล้วกันครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ถ่ายแบบ green screen แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แต่ฟัง brief จากพี่มาร์คที่บอกว่า เออเล่นไป มันจะเป็นประมาณเนี้ย ลองดูแล้วกัน
ขอดูก็ไม่ให้ดูด้วยนะ
พี่มาร์คบอกเออพี่ขอขอดูหน่อยได้ไหมว่าตรงนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมึงก็เล่นไปก่อนแล้วกัน
ว่าเดี๋ยวดูพร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่ก็ตื่นเต้นมากอยากดูเหมือนกันว่า สิ่งที่เราไม่ได้เห็นตอนถ่ายอะตอนที่มันมาอยู่ในโรงแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงแล้วภาพที่พี่มาร์คเล่าให้ฟังในวันนั้นกับภาพที่มันถูกทำออกมาแล้วจริงๆ มันจะสมบูรณ์ขนาดไหน
พี่เดี่ยวได้ดังใจไหมคะพี่
ว่า
ได้ดังใจทั้งหมดไหมคะ
ได้ดังใจทั้งหมดได้ดังใจสิเออก็อดทนกันมาโอ้โห นาน บี้บีบบี้เคี่ยวเข็นกันมาตั้งตั้งแต่แบบ เตรียมบทถ่ายเนาะตัดทำ ซี จี อะไรทุกอย่างก็ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แล้วก็ เล่าเรื่องเล่าเรื่องแบบเออสนุกเลยอ่ะ ดูแล้ว
อย่าเพิ่งเล่าให้เขาดูก่อน
นั่น ได้ปะ
อย่างนี้เดี๋ยวจะมีแบบว่าเอ่อ special scene หรือว่าจะมีแบบแบบคุยกับเอ่อผู้กำกับอะไรอย่างนี้อีกไหมคะสำหรับ
เออเดี๋ยวน่าจะมีรอบเขาเรียกรอบ คิว แอนด์ เอ รอบเอ่อสหภาพเด็กหนัง เร็วๆนี้นะครับถ้าเดี๋ยวทางสามคนน่าจะแจ้งไปเนาะได้ได้คุยกับใครที่อยากมาไถ่ถามน้องๆที่อยากจะทราบเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน่าจะมีให้ทุกคนได้ดู
แสดงว่าเป็นเอกลักษณ์อีกแล้วใช่ไหมคะที่ว่าดูแล้วต้องมามีคำถามกับผู้กำกับอีกแน่นอน
ใช่จริงๆมันก็ดูรู้เรื่องนะง่ายเลย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
น่าจะรู้เรื่อง <laughs> ดูดูสนุกครับแต่แบบอาอยากอาจจะอยากรู้แล้วอาจจะรู้สึกอยากจะอินไปกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในเบื้องหลังเนี่ยเอ่อถ้าไปดูการแสดงแล้วเนี่ยน่าน่าจะแบบอยากรู้แหละว่าซีนนี้เนี่ยคิดอะไรเล่นอะไรยังไง เพราะจริงๆอ่ะมันก็ไม่ง่ายเนาะกว่าจะกว่าจะออกมาได้เป็นอย่างนั้น ใช่
โอเคค่ะให้ฝากดีกว่าค่ะกับ
พลอยก็ได้ครับฝากหน่อยเรื่องนี้ให้
หนังไทยอีกเรื่องหนึ่งหนังรัก
จ้ะ
มะเดี่ยวก่อนก็ได้ครับ
จ้ะจ้ะ
ฝากฝาก
ฝากเลยใช่ไหมโอเค
เข้าลงเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
เข้าโรงวันพรุ่งนี้นะแต่กดข่าวออกวันศุกร์
รับรับฝากใช่ไหมครับ
อ่าฝากก็หนัง MONDO รักโพสต์ลบลืมนะครับ วันวันสิบสิบสิบ
สิบสิงหาคมครับวันวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ครับ
พูดจะสิบสองสิงหาอีกแล้ว ประกาศวันฉายหนังผิดตลอด
สิบสิงหาคมครับ MONDO ครับ
สิบสิงหาคมนะครับอ่าวันหยุดยาวเนาะเออแล้วก็หนังดูได้แบบทุกเพศทุกวัยเลยหนังเป็นมิตรกับครอบครัวมากนะฮะเอ่อว่างๆก็อุ้มลูกจูงหลานจูงพ่อจูงแม่ไปดูครับหนังแบบสนุกไม่มีพิษมีภัยเลยฮะ
หนังครอบครัว
ครับ หนังครอบครัวครับผมครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่
อย่างนี้